ว้ายกางเกงขาด
ตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกกูรู้ตุ๊กแกคือตกโตตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแก
สวัสดีค่ะพบกับมารูนอีกครั้งนะคะ ในรายการเฮียนฮู้กำเมืองโตยน้องมารูนนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ มารูนได้ไปดูวิธีการทำข้าวนะคะ เกี่ยวกับทุ่งนาใช่ไหมคะ มารูนไม่เคยเห็นควายค่ะ มารูนตื่นควายกางเกงมารูนเลยขาดค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ มารูนกำลังเดินหาร้านที่คอยซ่อมกางเกงอยู่ค่ะ ตามมารูนมาเลยค่ะว่าจะหาร้านซ่อมกางเกงได้ไหมค่ะ ตามมาเลยค่ะ
มันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่าง
ป้าคะแถวนี้มีร้านเย็บผ้าไหมคะคุณป้ากางเกงหนูขาดอะค่ะ
เจ้า อ๋อนี่เจ้า
เฮ้ยฮะ
ตรงสะพานตรงขวาไหน
ขัว
เออ นั่นแหละ
ขัวแปลว่าอะไรคะป้า
นะขวาไปว่าสะพาน
สะพาน
จ้า
ข้างข้างล่างนู้นเหรอคะ
ข้างล่างเนี่ยเจ้า
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าขอบ
ถึงแล้วกว่าจะหาเจอนี่ค่ะคุณป้า
เฮ็ดอิหยัง
เนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม
อันนี้มันปุดแล้วเหรอเจ้าเนี่ย
ฮะปุ๊ด
อ๋อเจ้าเตียวปุดแล้ว
ปุ๊ดแปลว่าอะไรคะป้า
อ๋อมันปุดฮึ
มันแปลว่าอะไรคะปุด
ต้องเย็บใหม่เจ้ามันปุด
ปุดปุดมันแปลว่าอะไร
ปุดแปลว่ามันขาด
อ๋อมันขาด
เจ้ามันขาดแล้ว
เตียวปุดแปลว่ากางเกงมันขาดแล้ว
เจ้า
นึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอที่ว่าสองคำ
เสร็จแล้วค่ะกางเกงนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ น้องมารูก็ได้เรียนรู้ภาษาเหนือค่ะจำนวนสองคำแน่นอนค่ะก็คือคำแรกนะคือคือก็คือคำว่าขัว ขัวที่แปลว่าสะพานค่ะขัวและคำที่สองนะคะก็เตี่ยวปุ๊ดค่ะแปลว่ากางเกงขาดค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ มารูก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ